โอ้โหลมหนาวมาแล้วครับพี่น้องนะฮะ เช้าเช้ามาเนี่ยลมหนาวเริ่ม พัดมาแล้วเริ่มแรงกันแล้ว เข้าสู่ ช่วงของ ฤดูหนาวกันแล้วครับ กาแฟมุมไม้สวยๆนะ อันนี้คือฟิโลเดนดรอน โมยาอิ ชื่อเหมือนญี่ปุ่นแหละ โมยาอิ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ก็ เช้าวันพฤหัสนะ อากาศดีๆสบายๆ ตื่นเช้ามาแบบ เริ่มมีลมพัดแรงแล้วนะ ก็มีความเย็นแผ่มาบ้างนะยังไม่ถึงกับหนาว เริ่มเข้าสู่ช่วงของฤดูหนาวแล้ว อากาศเปลี่ยนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย วันนี้ก็พามาดูไม้สวยๆของน้าเล็ก เป็นฟิโลเดนดรอน โมยาอิ ก็ถือว่าเป็นไม้ในร่มที่น่าเลี้ยงนะ น่าปลูก ใบเขาสวยงามเหมือนก้างปลาเลย ฟิโลเดนดรอนน่ารักน่ารักฮะ โมยาอิฮะ เดิมครั้งแรกน้าเล็ก ได้มาใบ เนี่ยแบบนี้ ก็ค้นดูก็เหมือนซานาดูก็เลยบอกว่าซานาดูนะแต่พอใบเขาใหญ่เริ่มชัดเจนแล้วนะเนี่ย เป็นเหมือนก้างปลาอันนี้ ไม่ใช่ซานาดูฮะนะเป็นโมยาอิฮะนะ ก็ ชื่อครั้งแรก ที่ชื่อว่า ซานาดูก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะ อันนี้มา เจอแบบจริงๆแล้วขยายใหญ่แล้วสวยงามนะใบแบบก้างปลา คนดูชื่อแล้วใช่ฮะ โมยาอิแน่นอนครับผม ก็ถือว่าเป็นไม้ยอดนิยมนะ คนชอบเลี้ยงฮะ เพราะว่าเขาเป็นพุ่มสวยแล้วก็ เนี่ยใบเขาสวย ใบเหมือนก้างปลาเลยฮะเนี่ย ตระกูลฟิโลนะเลยก็ มีเยอะอยู่นะแต่ หลากหลาย อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะไม่ใช่ว่ามีแต่ละชนิดเยอะไม่ใช่ ต้นนี้ก็เพิ่งเลี้ยงยังไม่ได้ขยายพันธุ์ เนี่ยใบใหม่เขาออกมาจะสวยมากๆเลยออกโทนสีแบบ คล้ำๆ เหมือนออกม่วงๆนิดนึงนะแต่พอ ใบเขาใหญ่แล้วนะ สมบูรณ์แล้วก็จะออกสีเขียวเข้มสวยฮะดูกระดูกของเขาเนี่ยก็ออกโทนสีเขียวเหมือนกัน สวยฮะตอนนี้มีหลายใบแล้ว ได้มาตอนแรกแค่3ใบเองนะ ใบแรกๆยังดูไม่ออกฮะ ยัง ค้นหาชื่อยังผิดผิดถูกๆนะแต่พอโตแล้วก็โอเคแล้วฮะ ชัดเจนฮะ เพราะว่าคนให้เขาก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน ต้องมาค้นหา สวยงามฮะสวยงาม ก็แตก ยอดออกเรื่อยๆนะเนี่ย แตกยอดใหม่เขาก็จะมี เปลือกหุ้มแบบนี้แหละนะมีปลอกเป็นปลอกหุ้มแบบนี้ เนี่ย สวยงามเลย ใครที่ชอบ เลี้ยงไม้นะจะมีความสุขฮะเนี่ย แค่เห็นแค่นี้ ก็สุขใจแล้ว เห็นเขาแตกออกมาเรื่อยๆนะ จาก1ใบ2ใบจาก3ใบฮะเนี่ยคิดดูฮะจาก3ใบตอนนี้ เพิ่มเป็น ดูสิฮะเดี๋ยวจะนับดู1 2 3 4 5 6 7ฮะ อันนี้ที่8ขึ้นมาแล้วเนี่ย เวลาเขาขายเขานับใบกันเลยนะ เราก็มีความสุขเหมือนกันมานับนั่งนับใบมีความสุข ดูใบด้วย เนี่ยไม่ต้องไปไกลฮะนั่งดูใบกันที่นี่แหละ ไม่ต้องไปถึงอาหรับฮะอยู่ที่นี่ก็มีความสุขฮะ เห็นเป็นไงฮะสวยงามฮะสวยงามมากๆเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็พามารู้จักกับ ไม้ที่ชื่อว่าฟิโลเดนดรอน โมยาอิครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ